สวัสดีครับผม เอาบรรยากาศท้องไร่ท้องนามาฝากพี่น้องครับผม พี่น้องยามเย็นๆครับผม บ้านนอกกรุงเทพเราครับผมเอามาให้ชมกันครับผม จากใจผมบ้านนอกกรุงเทพเราเอามาให้ชมกันครับ พามาชมฟักทองด้วยครับฟักทอง ปลูกอยู่นะครับตอนนี้ก็ไม่ได้ไปไหนครับ ชีวิตจากที่เคยทำ YouTube ลงคลิปทุกวันทุกวัน ก็ลงบ้างไม่ลงบ้างครับก็อย่าว่ากันนะครับ FC ครับก็ฝากรบกวน ฝากติดตามเหมือนเดิมด้วยนะครับจากดูเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันนะครับ แล้วตอนนี้ก็เอาน้ำออกครับเอาน้ำออกจาก เปิดออกจาก ฟักทองครับผมเพราะว่าน้ำมันขังครับกลัวมันจะตายครับผม มีน้ำขังอยู่เลยครับพายุฤดูร้อนครับ ป่ามันครับ ฟักทองปลูกเยอะอยู่ครับผม ปลูกข้างในด้วยข้างนอกด้วยครับ โอ้ ดินโลมเลยครับผมถ้าตกมาอีกนี่ท่วมเลยครับไม่อยู่แล้ว วัวครับวัวเล่ นี่พามาดูข้าวโพดครับข้าวโพดปลูกหลายเยอะครับแต่ว่ารอดแค่ไม่กี่ต้นครับเพราะมันแล้งครับปลูกหน้าแล้งครับ นี่ครับ เราก็จะประมาณนี้ครับพี่น้องครับ บรรยากาศ ของชีวิตของคนชนบทก็จะประมาณนี้ครับผมอยู่กับท้องไร่ท้องนาอยู่กับ เกษตรอยู่กับพืชผักครับผมนี่แตงไทยครับ อันนี้แตงไทย ปลูกพร้อมกันครับ แตงไทยกับ แฟงปลูกพร้อมกัน อันนี้เป็น ข้าวโพดจะปลูกช้าเขาปลูกหลังเขาครับผม ปลูกแซมครับ แต่ข้าวโพดนี้สวยแล้วครับนี่ข้าวโพดเริ่มสวยแล้ว เดี๋ยวอีกสักเดือนหนึ่งก็โตแล้วครับผมท่วมหัวพร้อมที่จะได้เก็บผลผลิตได้ แต่ตอนนี้ที่เก็บผลผลิตได้ก็คือ แฟงครับผมแฟงกับ แตงกวาแล้วก็ถั่วฝักยาวแล้วก็ แตงไทยครับที่เก็บผลผลิตได้ครับผม มันมีสองรุ่นครับแตงไทยมีรุ่นแรก เก็บไปขายบ้างแล้วครับ รุ่นสองนี้กำลังจะเป็นลูกครับลูก นี่ครับอันนี้ก็คือแฟงแล้วก็ข้าวโพดแล้วก็แตงไทยอยู่ด้วยกัน แฟงก็ลูกโตแล้วครับเนี่ยลูกใหญ่แล้ว เข้าไปชมกันนะครับจะพาไปดูลูกแฟงสักหน่อยแล้วก็เข้าไปดูด้านใน สักนิดนึงครับผมพอมันค่ำแล้วครับผมได้เวลากลับบ้าน นี่ครับ ช่วงที่มันแรงมากก็ต่อสายมารถครับผมต่อสาย ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ครับผม อันนี้ผลแฟงครับ แฟงถ้าไม่แรงมากจะติดฝนตกอยู่ครับเพราะว่ามันแรงร้อน นี่ครับผมแฟงที่สวนเราก็จะประมาณนี้ครับลูก อันนี้พร้อมที่จะเก็บไปขายได้ครับนี่ลูกนี้ครับใหญ่แล้ว ก็เก็บเลยครับ เก็บขายครับมีคนมาซื้อก็ขายครับ ก็ส่วนมากจะไม่พอขายครับเพราะว่าในบ้านสั่ง ไปเยอะเลยครับนี่ ครับแฟงก็จะประมาณนี้ครับลูกละ10 บาท15 บาทครับขาย ประมาณนี้ครับผม อันนี้ น้ำขังเลยครับ ตกแบบแรงเลย ตกช่วงเช้าครับเช้ามืดครับผม ส่วนลูกนี้ผม เดี๋ยวจะทำใหม่ครับโอ้โห ลูกนี้ต้องเอาลงมาไม่ต้องเอาขนาดนั้นบ้างเอาลงก็ได้ จะเห็นนี่ เอาลูกลง ครับผม นี่ประมาณนี้ครับเดี๋ยวมองไม่เห็นครับ นี่ก็โตแล้วอีก2 วันพรุ่งนี้อีก2 วันก็โตแล้วครับนี่ มีเป็นแถวเลย ก็ถือว่าดกอยู่นะครับนี่ ดกอยู่ก็พอได้อยู่ ก็พอได้ใช้ครับพอได้เก็บพอได้ใช้ครับ อันนี้ก็ปล่อยเขาขึ้นไปเลยครับนี่ ปล่อยเขาขึ้นไป เดี๋ยวพาไปดูข้างในครับโอ้เดินยากครับต้อง นี่ครับผมเดินยากหน่อยนะครับผมพี่น้องครับ โอ้ บรรยากาศนี่ครับผมทำคนเดียวครับ ส่วนพ่อก็ทำปลูกพริกทำอะไรอยู่สวน ทำหลายอย่างเหมือนกันครับผมต่างคนก็ต่าง ปลูกครับผม ปลูกพริกปลูกบวบ แต่ผมก็ปลูกหลายอย่างครับปลูกหลายอย่างสารพัด นี่มะม่วงครับเดี๋ยว โอ้ยมันค่ำแล้วเนาะพาไปดูมะม่วงดกมากเลยมะม่วงเป็น มะม่วงอะไรครับเขาเรียกว่ามะม่วงมันครับ มะม่วงที่ว่ากินดิบได้ครับมันลูกมันหวานอร่อย ลูกมันหวานรสชาติมันเปรี้ยวหวานมันไม่เปรี้ยวมากมันหวาน อันนี้เป็นมะละกอครับมะละกอ ไม่ถึงเดือนครับนี่มะละกอไม่ถึงเดือนครับโตเร็วมากเลย เป็นพันธุ์ฮอลแลนด์ครับ โอ้ย นี่แหละครับผมเกษตรผสมผสาน ของจริงครับผมจะเป็นแบบนี้ครับ เกษตรไร่นาสวนผสมมันจะเป็นแบบนี้ครับมันหลากหลายครับมันไม่ได้มีอย่างเดียวครับ นี่ดอกดาวเรืองก็ปลูกไว้รอแมลงให้แมลงมาชม อันนี้แตงกวาแตงกวาก็ลูกโตแล้วครับไม่ได้เก็บเลยนะ นี่ครับ เก็บกินไม่หวาดไม่ไหวครับผมนี่วัวแฟงก็มีอันนี้โซนนี้ฟักทอง มีข้าวโพดมีผักบุ้งด้วย โซนของเราครับผม นี่ แฟงอันนี้ นี่ครับนี่ ถ้าน้ำไม่ท่วมไม่ขังไม่เป็นไรนะ อันนี้คือ อันนี้ครับผมมะเขือเทศครับ อันนี้น้ำขังแล้วครับนี่ต้องเอาออกครับนี่ไม่ออก กลัวฝนจะมาอีกนี่มันต้องมาอีกแล้วเลยคืนนี้นี่มันมืดมาใช่ไหมครับ มันมาทางนี้เอง เอาน้ำนี่น้ำ เราบัวเราแต่งน้ำออก แตงไทยเก็บผลผลิตแล้ว ดูครับผมแก่เก็บกิน ขนาดนิดเดียวนะครับปลูกแค่แปลงเดียวนิดเดียวครับดูว่าโอ้แก่หมดเลยนี่กินด้วยขายด้วยครับดูโอ้เยอะแยะเลยครับ ไม่หวานไม่ไหวครับ มีแต่ของกินที่สวนครับไม่อดอยากครับผม ถ้าเราขยันไม่อดตายจริงๆครับ บอกเลยครับผมไม่อดอยากครับที่สวนเราไม่อดอยาก กล้วยเราก็พอมีขายได้กินได้ แลก ข้าวปลาอาหาร ชาวบ้านเราแลกกันครับผมส่วนมากก็จะแลกกัน เอา อะไรครับเขาเรียกว่า เอา กล้วยครับหวีละ15 ถึง 20 บาทก็เอาไปแลกข้าวครับเอาไปแลกข้าวสารแลก ข้าวสารอาหารแห้งก็แลกได้ครับผมก็ อยู่แบบเกื้อกูลกันครับผมบ้านเรา ครับ ไม้พยุงครับพยุงไทยพยุงไหหลำ ปลูกเราปลูกด้วยกัน นี่จะพามาดูมะละกอ มะม่วงพันธุ์ที่ว่ามันกินดิบ รสชาติอร่อยครับผม สบายเลยครับนี่ ปล่อยว่าจะเก็บไปขายครับดูก่อนว่า เราต้องใช้เวลาสักอาทิตย์หนึ่งเก็บผลผลิต ปีนี้ดกมากครับโอ้ยมะม่วง ปีนี้อ่อนซอนปะครับพี่น้องพี่ดู โอ้ยพี่น้องครับนี่ต้นเดียวเองต้นเล็กๆเอง อันนี้กระท่อมห้างๆครับกระท่อมคนบ้านนอก ก็เรียกว่าคนกรุงเทพเราครับผมคนกรุงเทพบ้านนอกเราครับ กรุงเทพบ้านนอกเรา ดูครับมะม่วงครับมะม่วงนี้กิน อันนี้ได้ครับผมอุ้ย คนซ้อนครับพี่น้องครับ อยากเอามาฝากครับผมปีนี้ แรงๆหน้าดูแต่ว่าโดนฝนมาก็โอ้สดชื่นเลยครับทุกอย่างนี่หญ้านี่แข็งเลยครับแข็งกับหญ้าเลยอุ้ยอยากขาครับ อุ้ย ดูครับผมมะม่วงครับเต็มเลย ที่นี่กินได้หมดแล้วนี่ นี่ครับผมเอามาฝากครับผมเอามาฝากครับพี่น้อง